แมคโครแมคโครเซียวเซียวเซียวตื่นตื่นไปไปหากินข้าวไปเซียวไปตื่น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  โอ้ยอีหยังเด้เซียวนี่เนาะกำลังนอนอย่างมีความสุขนี่นะเนาะ โอ้ยไปก่อนโลดเซียวไปก่อนโลดไปกินก่อนโลด เดี๋ยวเฮาสิกินไปทีหลัง เฮาสิไปตามหลังเซียวไปก่อนโลด อ่ะโอเคสันไปตามหลังเด้อสันเฮาสิไปกินก่อนเด้ เซียวนี่หิวข้าวเลยแล้วนี่ได้ บายเลยบาดนี้ โอ้ยไปหากินข้าวก่อนบาดนี้หากินข้าวแล้วบาดนี้บืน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  บืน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 โอ้ยตกคุ้มโอ้ย มันคือเป็นแบบนี้เอ้าโอ้ยถอยถอยถอยบืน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 โอ้ย โอ้ยถอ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 ยโอ้ยจะเป็นถอยยากทีเดียวโอ้ย ตกคุ้มตกคุ้มบ่ได้บ่ได้ต้องไปหาแมคโครแล้วนั่นนี่โอ้ยกลับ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 ไปหาเสี่ยวแมคโครก่อน บืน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  ไปไปหาเสี่ยวแมคโครบาดนี้ บืน บืนบืนบืน เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวแมคโครตื่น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 โอ้ยอีหยังเด้เสี่ยวนี่เนาะกำลังนอน ใส่ว่าสิกินข้าวก่อนคือว่ากลับมาอีกแล้ว เสี่ยวเอ้ยตอนนี้เราต้องได้ไปเฮ็ดเวียกแล้วเราต้องไปถมทางแล้วเสี่ยวเอ้ย ไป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 ลุกลุกลุกถมทางอยู่ไสอีก ถมทางอยู่ไสอีกโอ้ยเสี่ยวเอ้ยก็หันหัน หมองเส้นทางเราเคยเที่ยวแล้วตอนนี้มันเป็นคุ้มแห้งเลย รถไปมากก็ยากย่านเกิดอุบัติเหตุได้ไปไปไปถมทางก่อน อ่าอ่าโอเคเสี่ยวไปไปไปฉัน ถมทางแล้วบาดนี้ นี่ แมคโครก็เกียมตักดิน กล่องก็บ่ชัดเนาะกล่องมันมั่ว ตอนนี้แมคโครก็ตัก ดินใส่รถบรรทุก นี่ ตักถอกเลย ตักแล้วก็ถอกเลย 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 นี่ เสี่ยวเสี่ยวเสี่ยว กูนี่ว่ามึงต้องไปนำกูเด้อ เพราะว่าเฮาถอกเพียงแต่คันรถเดียวนึงแล้วเฮาก็ไปกินข้าวนำกันเลยเนาะตื่นแต่นอนน่ะติเช้าอย่าหิวนอนน่ะติเช้าหิวนอนเลยเนาะ อ่ะอ่ะโอเคเสี่ยวโอเคโอเคมา พากูไปฉัน พาไปกินเผาเผานอนนี่กูอยากนอนแห้งแห้ง โอเคไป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 เลย ไปเลย ถอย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  ไปนาไปนาแล้วก็ ถอยออกมา จึกจึกอ่า ตอนนี้ก็เทลงเลย อืม ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของแมคโคร ที่ต้องได้มาเคลียร์ดินไปเลยแมคโครไปเคลียร์ดิน โอเค จึกถอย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  เสียตอนนี้เคลียร์ดินเรียบร้อยแล้วไปไปไปหากินข้าวบาดนี้ไปโอเคไปกินข้าวกันเลย ไปเลยไปนำกันเลย